สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันอังคารที่ 20 กันยายน 2565 นะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ 1,638.59 จุด เพิ่มขึ้น 7.02 จุด คิดเป็น 0.43% มูลค่าการขายวันนี้ 65,128.45 ล้านบาทนะครับ ถือว่าวันนี้ต้องดูว่าแหมเล่นกันแบบว่าทะลุไปจนถึง 1,000 ไกลสุดคือ 1,645.15 จุดไหนก็ไม่สามารถยืนและฝ่าไปได้ก็มีแรง Take Profit ออกมาต้องบอกว่าวันนี้โดยภาพรวมแล้วหุ้นในกลุ่มของ พลังงานนะครับ ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะต้องบอกว่าแหมไม่ว่าเป็นตัวของปตท.นะครับตัวของ EA สผ.วันนี้ถือว่าเป็นพระเอกเป็นลีดกันเลยทีเดียวนะครับแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะในช่วงที่ เฟดเขามีการประชุมพิจารณาเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้หุ้นไทยถือว่าบวกไปกว่า 7 จุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นต่อตลอดชั่วโมงการซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับก็ต้องว่าตลาดเองก็เริ่มดึงสถานะกลับบางส่วนนะครับเนื่องจากว่าภาพตัวดอกเบี้ยขาขึ้นสหรัฐเองก็ price in เข้าไปในตัวตลาดพอสมควรนะครับซึ่งมุมมองตลาดโดยรวมก็ค่อนข้างจะมอง ไปในทางเดียวกันว่าน่าจะเป็น 75 basis point นะครับโอกาสในการขึ้น 1% หรือว่า 100 basis point เนี่ยอาจจะน้อยกว่า 14-15% นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้ตัว ภาพของตลาดเอง reaction ตามสถานการณ์ bond yield สหรัฐนะครับที่เริ่มลดระดับลงมาบ้างแล้วก็เช่นเดียวกับตัวการคาดการณ์นะครับ inflation expectation ที่ ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยกดลงมาอย่างชัดเจนนะครับผม
ครับผมนะเรียกว่าแหมก่อนที่ดอกเบี้ยเรื่องราวดอกเบี้ยจะออกมาในจุดนี้นะแนวโน้มในวันพรุ่งนี้คุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
ก็อาจจะยังคงมีความผันผวนอยู่นะครับแต่ผมแนะนำนักลงทุนแบบนี้ว่าพรุ่งนี้ให้มองเป็นจังหวะในการซื้อนะครับเพราะว่า ภาพตลาดเองต้องบอกว่ามีการทำ position short ออกมาล่วงหน้าค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวตลาดหุ้นสหรัฐก็หมายความว่านักลงทุนในส่วนใหญ่มีการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาไม่ได้ negative surprise อะไรรุนแรงมากนักการ cover position กลับแบบเร่งๆตัวอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เป็นโอกาสในการซื้อนะครับหรือแม้เกิดกรณีที่เราไม่คาดคิดแล้วกันดอกเบี้ยบังเอิญขึ้น100 basis point ในช่วงค่ำคืนพรุ่งนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นก็อาจจะลงอีกสักเล็กน้อยในช่วง เช้าวันพฤหัสนะครับแต่ในภาพรวมผมก็มองเป็นโอกาสในการตั้งรับอยู่ดีครับผม
ครับผมแม่ถ้าบอกว่าเป็นจังหวะซื้อเป็นโอกาสในการซื้อก่อนที่จะมีการ cover short อยู่ในคุณกรภัทรมองดูหุ้นตัวไหนนะเป็นพิเศษครับตรงจุดนี้ครับ
จริงๆธีมวันนี้เห็นภาพชัดครับว่าตลาดเองดึงพวกธีม anti commodity นะครับผู้ที่ได้ประโยชน์จากตัวราคาพลังงานลงอย่างตัวโรงไฟฟ้านะครับ SCG Packaging นะครับ หุ้น GPSC รวมไปถึงตัวพวกหุ้น domestic ในประเทศนะครับที่ทิศทางของตัวผลประกอบการน่าจะดีขึ้นตามเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวอย่าง SCB Bank หรือว่า Thai Life ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับผม
ครับผมกรอบความเคลื่อนไหวของวันพรุ่งนี้คุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
1,650 1,654 นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ 1630 กับ 1624 ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนาที่ว่ามาให้มุมมองกันแล้วต้องบอกว่าเป็นโอกาสในการจังหวะเข้าซื้อนะซึ่งคุณกรภัทรก็ บอกหุ้นกันไปแล้วผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้ฟังข้อมูลนี้มา เดี๋ยวต้องจดๆกันไว้นะหรือว่าใช้ข้อมูลนี้มาประกอบในการซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้ได้นะครับนี่คือช่วงกล้วยหอมกับกูรูนะครับ